สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก็อยากเล่าอ่ะ และนี่ก็เป็นช่วงใหม่ของรายการเรา นั่นก็คือช่วงหลอนอยากเล่า ช่วงหลอนอยากเล่าก็จะเป็นการเล่าเรื่องหลอนๆเรื่องลี้ลับต่างๆ โดยช่วงนี้เราจะลงกันทุกวันจันทร์นะครับ และในส่วนก็อยากเล่าอ่ะก็จะเป็นเรื่องทั่วไปหรือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเล่าเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลย และช่วงหลอนอยากเล่าเราก็จะทำ intro แยก เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมรู้ว่าเป็นช่วงไหน EP นี้จะเป็น EP แรกของช่วงนี้นะครับสำหรับเรื่องหลอนที่เราจะนำมาเล่าใน EP นี้ก็คือเรื่องอาถรรพ์วัดกะซ้ายหรือวัดกะชาย ซึ่งติดอันดับสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดอันดับ 8 ของเอเชีย วัดกะซ้ายหรือวัดกะชาย ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดที่สร้างโดยสมเด็จพระเอกาทศรส สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างตอนที่พระองค์ยังไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ โดยวัดนี้นั้นขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนจนเป็นอันดับต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้ โดยสถานที่แห่งนี้มีคนมาผูกคอเสียชีวิตถึง 12 ศพ โดยศพล่าสุดนั้นเป็นหนุ่มชาวมุสลิมที่เข้ามาโวยวายในพื้นที่วัด แล้วก็พูดว่าจะเผาที่นี่ให้หมด หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีชาวบ้านเข้ามาพบศพของหนุ่มมุสลิมคนนั้น แขวนคอเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้บริเวณวัด โดยเมื่อก่อนนั้นสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยข้าวของโบราณหรือเครื่องรางของขลัง ทำให้มีพวกโจรมาขุดหาสมบัติกันบริเวณวัด แต่ก็จะพบกับเหตุการณ์แปลกๆ ครั้งหนึ่งตามคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่า มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งมาขุดหาสมบัติรอบๆเจดีย์ อยู่ๆก็มีน้ำไหลมาท่วมเจดีย์ ทำให้กลุ่มโจรที่กำลังขุดหาสมบัติรอบๆเจดีย์ต้องหนีน้ำตะเกียกตะกายปีนขึ้นที่สูง โดยกลุ่มโจรได้ปีนขึ้นไปบนยอดเจดีย์ หลังจากนั้น ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ได้เข้ามาเห็น กลุ่มโจรที่กำลังทำท่าตะเกียกตะกายว่ายน้ำ ทั้งๆที่พื้นที่แห่งนั้นไม่มีน้ำเลยสักนิด ทันใดนั้น กลุ่มโจรที่ปีนขึ้นไปบนยอดเจดีย์ก็ตกลงมาเสียชีวิตทั้งหมด นอกจากนี้ ชาวบ้านยังกล่าวว่าพวกที่ขุดสมบัติบางคนก็สามารถนำพระหรือสมบัติของมีค่าออกไปได้ แต่หลังจากที่ออกไปคนเหล่านั้นก็เริ่มมีอาการเสียสติ หรือบางคนก็เป็นบ้าไปเลย จนต้องเอาของมาคืน บางคนไม่นานก็เสียชีวิต บางคนก็หนีไปบวชเป็นพระ บางรายที่เข้ามาลองดี ก็มักจะมาผูกคอเสียชีวิตใต้ต้นไม้ภายในวัดเป็นประจำ ชาวบ้านเล่าว่าสถานที่แห่งนี้เฮี้ยนมาก ถึงขนาดที่พระเข้ามาปฏิบัติธรรมหลายรูปยังอยู่ไม่ได้ พระบางรูปกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ อยู่ๆก็เห็นงูตัวใหญ่เข้ามาปรากฏกายให้เห็นก็มี รวมไปถึงชาวบ้านเอง ก็มักเห็นคนแก่ใส่ชุดสีขาว หรือไม่ก็เห็นนางรำสวมชฎา ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ในเวลากลางคืนเป็นประจำ บางครั้งก็มีชาวบ้านที่เห็นกลุ่มคนใส่ชุดสีขาว เดินตามเถียงนาตอนกลางคืน เดินเข้าไปในวัดวนรอบเจดีย์ ทั้งๆที่เวลานั้นไม่น่าจะมีคนเข้าไปในเขตวัดแล้ว โดยปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีคนที่คิดจะลองดี เข้าไปลองของกันอยู่เรื่อยๆ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ กล้าไปสถานที่แห่งนี้ในเวลากลางคืนหรือไม่ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลอนอยากเล่า EP แรกของเรา ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรก็เม้นบอกกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ